โอ้ตอนนี้ เราได้ผจญภัยอยู่ที่ แดนแห่งหนึ่งเราได้ ขับเรือบินได้ ตกที่เกาะนี้เราจะมาตามล่าหัวใจ แห่งเกาะนี้ใช่วะพี่เฮ้ยลืมโอ้โหพี่ลืมบท
<laughs> หัวใจแห่งท้องฟ้าครับผม
พี่ เออโอเคฮะก็มาต่อที่ part สองใน
ไปเลย
Steep Family พบกับผมโบ๊ทคุงแล้วก็ไอเพนกวินนะฮะหรือพี่เป้นั่นเองผมโบ๊ทนะฮะ
สวัสดีครับ
ก็เรามาต่อที่ใน map ตามล่าหัวใจอะไรนะ
แห่งท้องฟ้าครับผม
แห่งท้องฟ้านะฮะผมไม่จำแล้ว ก็
Heart of the Sky
part ที่สองนะฮะก็อยู่ต่อที่ Steep Family นะฮะก็ part แรกผมรู้น้องๆหรือเพื่อนๆที่ดูกันไป part แรกคงจะเก่งกันพอตัวเลยว่าปริศนาของพวกเรา ใช่ไหมพี่เป้แบบลึกลับมาก
ใช่ครับสุดยอดครับแบบนี้โหคนทำเก่งมาก
สุดยอด ใช่ไม่ได้ที่หนึ่ง
เดี๋ยวโบ๊ทตามพี่มานะครับพี่มีทางเจ๋งๆจะพาไปครับ
โอ้ทางเจ๋งๆนะเมื่อกี้ลืมบทขอโทษพี่โอ้โหกำลังภาพแบบวิวกำลังสวยเลยอ่ะพระอาทิตย์กำลังตกดินเลย
โอเคน้องโบ๊ทเตรียมพร้อมนะครับ
เฮ้ยพี่แป๊บนึงไปไหน
ทางนี้ครับ
เฮ้ยโอ้โหโดดลงน้ำ
นับนับหนึ่งสองสามอย่าตกใส่ใบบัวนะครับ
อ่ะ หนึ่งสองสาม
หนึ่ง สองสาม
เจ้าหูจ้า โอ้โห
กูยังไม่ไปหรอกปล่อยโบ๊ทไปก่อน
โอ้ให้ผมตายก่อนผมรู้พี่ชอบให้ผมเผื่อมีอะไรอยู่ข้างล่างแบบผมแอกอะไรวะนี่ใช่ไหม
ไม่เดี๋ยวลงไปปุ๊บมีตัวอะไรขึ้นมากินงำ
อ้าวสิพายแล้ว โอเคฮะก็เราจะกลับไปที่
โอเคครับ เราเปียกปอนกันหมด
บ้านหลังนู้นใช่ปะ เฮ้ยพี่เป้ทางอะไร
น่าจะเป็นทางรถไฟขึ้นไปที่บ้านนะครับ
ทางอะไรเนี่ย อ๋อเขาไม่ให้เราปีนอะไรวันนั้นมั้งพี่โอเคป่ะ
ทางรถ ไม่มันเขาอาจจะสงสารเราไงขึ้นบันไดเยอะอะไรเงี้ย
อ๋อ
เดี๋ยวโบ๊ทกด เอฟ ห้า แล้วมองที่ตัวเองไว้นะครับเพราะว่าเวลานั่งรถไฟมันมันจะมักจะติดบั๊ก
ครับผม โอเคครับพี่
แมปอะครับ
เรานั่งพี่เป้อย่าเพิ่งกดพี่เป้นั่งเลยครับนั่งก่อนนั่งพร้อมกันพี่ โอเคเฮ้ยพี่เป้ไม่รอเออ
ไปแล้วมองที่ตัวเองครับมองที่ตัวเองไว้ครับ
โอเคมองที่ผมนะฮะ
กด เอฟ ห้า แล้วมองมองที่พื้นไว้ครับมันจะเห็นตัวเอง
ตอนนี้พี่เห็นตารางครับพี่ไม่เห็นผมแล้วฮะ
อ๋อมึนละฮะมึนละฮะโอ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้วขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับ
โอ้โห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 
โอ้โอ้โอ้สูงมากโบ๊ทมองข้างบนครับมองข้างบน
โอ้โห โอ้โหมองข้างบนนะฮะ
สูงมากเลยโบ๊ท
มองข้างบนนะโอ้โห นี่ทาง
วนครับวนวน
โอ้เพียนนะฮะ
พี่อยู่ข้างหลังเห็นพี่เปล่าโบ๊ทโบกมือพี่เรา
เห็นพี่บกมือก็รางรถไฟก็พังสิครับโอเคฮะแล้วเอ้ยพี่เป้พี่เป้ไป
อึ๊บถึงแล้วครับโอ้ยพี่กลับมาเปล่า โอ้ยโต
พี่เป้ครับขึ้นมา เขาไม่ให้ทุบรางรถไฟด้วย โอเค
มาแล้วครับกลับมาแล้วครับโอเค
เราจะเจอกล่องรางรถไฟเยอะฮะมาขึ้น
ไม่อ๋อ
ไม่น่าจะไม่มีอะไรมั้ง
อ่าครับเรา เรากลับมาที่เดิมครับโบ๊ท
เราคงไม่มีอะไรมั้งพี่ลองลงไปอีกรอบหนึ่งเผื่อเจอประตู
โบ๊ทเห็น stronghold ไหมครับโน่นนะครับ
ไหนอ่ะพี่นึงขึ้นมาเป็นนึงครับ แป๊บนึงนะพี่ไหนฮะอยู่ตรงไหนเอ่ย
อันนี้มันบ้านเดิมใช่ไหมครับที่เราอยู่กัน
เฮ้ยปราสาท
part ที่แล้ว
ปราสาท
ครับเดี๋ยวเราต้องไปที่ stronghold ตรงนั้นนะครับ งั้นเดี๋ยวงั้นเรือบินน่าจะช่วยเราได้เดี๋ยวเราขึ้นบอลลูนกลับไปที่เดิมกัน
นะครับผม เราไม่ลงมาดูพี่ลงดูไหมพี่เป้เผื่อมีอะไรอยู่ข้างล่างประตูประตูอะไรอีกรอบนึง
ปึ๊บ ลงลงไปตรงนั้นน่ะนะ
ไม่ต้องก็ได้มั้งปะ
พี่ว่าอย่าดีกว่าเป็นพี่พี่จะไม่ลงไป <laughs> เขาพูดสุดฮิตเลย
ซับผม
ไปแล้วปึ๊บ
ไปเลยปุ๊บปุ๊บแฮะสีเสียงได้ชอบมากเลยอ่ะ
อ่ามาแล้ว
อ่ารอพี่เป้ฮะพี่เป้พี่ตอนนี้พี่เป้
โอเคครับงั้นเรากลับไปที่นี่กันกลับไปที่
ฮะเรือบิน
อะไรนะ เรือบินของเราอ่า
นะฮะเราลงเร็ว
คือไม่รู้ของใครอันเนี้ยแต่ตอนนี้ของเราแล้ว
อ่าเรายึดแล้วฮะเราตกมันก็ของเราแน่นอนนะเฮ้ยเฮ้ย
โบ โบทครับลงบันไดดีๆมีก็ไม่ลงนะฮะ
เอาแล้วพี่เป้ลงตามผมมาพี่เป้ไม่ได้กินดังเอือกที
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวหาอะไรกินด่วนครับ
อะไรโอ้โห
แค่แค่หลอดสดๆนี่แหละฮะบักบันนี่
พี่เป้ฮะ โอ้ โอเคฮะเราขึ้นเรือยอชต์เฮ้ยไม่ใช่เรือยอชต์เรือบินเรือบิน
ไปครับ เรือบินกัน
โอเคฮะ พร้อมออกเดินทางสู่โลกกว้างแห่งโจรสลัดมัวแล้วไป อ้าว ไปสิ เฮ้ยกลับไม่ได้เหมือนต้องไปเปิดอะไรสักอย่างหรอพี่เป้ถึงจะไปได้ชิบหายแล้วพี่
เอาแล้วไงเหมือนกับเราจะติดอยู่ที่นี่แล้วฮะ
เอาแล้วไงฮะ ใช่ฮะเรือเรือบินแก๊สหมดนะฮะ
เอ๊ะแต่เราว่าเราแก้ puzzle ไปหมดทุกอันแล้วนะครับ
วันหนึ่งมีปริศนาอีกครับ
อืมช่างแปลกประหลาดเหลือเกิน
พี่เป้เราจะลองสำรวจเกาะดูก่อนไหม
เฮ้ยตรงนี้ทั้งเกาะเราสำรวจไปหมดแล้วนะครับ
เฮ้ยข้างล่างมีอะไรเนี่ยพี่
เราก็
นี่อะช่องอะไรอ๋อช่องทางลงนะครับ ก็กูเพิ่งลงมานี่หว่า
เดี๋ยวนะเราลองมองดีๆดีกว่าว่าเราพลาดตรงไหนไปหรือเปล่า
พี่เป้ผมว่าจะสำรวจเกาะอีกสักนิดนึงพี่เรายังสำรวจไม่สุด
เราต้องไปที่ stronghold ตรงนู้นนะครับโบ๊ทแต่ว่าเราไม่รู้จะไปยังไงดีอะ
ใช่พี่มันต้องมีเรือบินสีฟ้านะฮะโอเคตอนเราไปไม่ได้เราต้อง เขาบอกให้หาปุ่มในเกาะนี้
บอกว่ามีสองสวิตช์นะครับแต่ว่าเขาไม่ได้บอกว่าในเกาะนี้ให้ดีประเด็นนะ
เออใช่สิ
เพราะเมื่อกี้เราก็เมื่อกี้เราก็ไปถึงห้องนั้นแล้วอะครับ
มันต้องตามล่าโหพี่แล้วเกาะนี้เราจะไปยังไงอะ
โอ้โห
โหพี่
เราคงเราคงไปจากทางนี้ไม่ได้ครับเราต้องหาทางไป
แล้วก็ ผมว่าเราต้อง ขึ้นไปดูข้างบนจริงๆพี่เผื่อมีปุ่มอะไรสักอย่าง เฮ้ยมัน
โอเคครับ
เราเสียเวลามากเลยกับตรงเกาะนี้นะฮะแต่ก็เป็นปริศนาเราเราก็เข้าใจนะฮะ
มันเป็นนอก
แต่
map adventure ก็เงี้ยแหละ ต้องมีต้องมีงงกันบ้างครับโง่มาก่อนฉลาดเสมอ
<laughs> พี่เป้ผมว่าขึ้นน้ำเหมือนเดิมไหมหรือว่าเอายังไงพี่
<laughs> เดี๋ยวเรา
เฮ้ยขึ้นรถไฟเนาะ
ครับเดี๋ยวเราขึ้นรถไฟ
ทำไมเรือบินมันไม่พาเราไปแปลว่าเรายังแก้อะไรไม่ได้สักอย่างเลยแหละลองขึ้นอีกรอบหนึ่งพี่
เรือบินไม่พาเราไปพี่ว่าอาจจะเป็นพังที่ระบบของเรือก็ได้นะเพราะกุญแจพี่ก็ได้มาแล้วอะครับ
เขาบอกให้หาปุ่ม ถ้าเรือไปมันจะมีวาร์ปพี่แม่นบอลลูนก็เสียไปนานแล้วสิใช่ปะ
นะ ใช่ครับเดี๋ยวขออนุญาตดูแมปนะครับ
ตอนนี้ โอเค เสียงพี่เป้แบบคลิกเมาส์แรงมากปุ๊บปับปุ๊บปับปุ๊บปับ โอเคฮะก็เดี๋ยวผมจะไปสำรวจที่เกาะนู้นก่อนนะพี่เป้ โอเคฮะผมไปสำ
ครับผม
ผมไปยอมยอมไปสำรวจเองเลยนะฮะ โอเคครับผมโอ้ ธรรมดาฮะแมปปริศนานะฮะไม่ใช่แมปผีที่ต้องหนีฮะ <laughs> เราต้องแก้ปริศนานะครับผมเพื่อจะเอาหัวใจ ของเกาะนี้ฮะกลับบ้านเรานะฮะไปฝากคุณพ่อคุณแม่นะฮะ
ก็ ตอนนี้พี่ว่าไอ้ระบบของตัวแมปนี้อาจจะเสียที่ Command Block นะครับ
ครับ
โอเคพี่อาจจะต้อง เดี๋ยวเราลองไปสำรวจบ้านเมื่อกี้ดีกว่าพี่ว่าอาจจะมีปริศนาอะไรบางอย่างอยู่ในนั้น
ครับ ผมขอสำรวจก่อน
ระวังตัวด้วยนะครับ
มันคงไม่มีซอมบี้นะฮะ
ลองลองไปดูข้างใต้ดีกว่า
โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ไม่จอดโอเคฮะรอดครับผม ใบบัว ข้าต้องขึ้นรถไฟอีกแล้วใช่ไหมใบบัว ตอนนี้ฮะเราได้ทิ้งพี่เป้นะเราเดินขึ้นบ้านเลยฮะเรารถไฟมันไม่ทันใจเรานะฮะ เราเป็นวัยรุ่นนะฮะใจร้อนนะฮะ ยา ยาซิมเป็นยาโอเคฮะแล้วก็ ขึ้นแบบรวดเร็วฮะเราต้องไวกับรถไฟนะฮะเฮ้ยมีกล่องครับ เฮ้ยพี่มีกล่องครับพี่เป้
ที่ไหนอะครับเดี๋ยวพี่วิ่งตามไป
มีมีแผ่นมีแผ่นดินด้วยครับ โอ้
เฮ้ย
พี่เป้ลงมาตรงน้ำที่เดิมครับผมอย่าขึ้นรถทางรถไฟนะพี่
อยู่ใต้ อยู่ใต้น้ำเลยเหรอะครับ
ผมเดินผมผมเดินขึ้นกระไดมาครับพี่
ได้ได้ครับเดี๋ยวพี่วิ่งตามไป
มาตรงทางรางรถไฟที่เราขึ้นรถไฟกันเลยพี่เดี๋ยวผมรอตรงหน้าบ่อน้ำนะครับ
ได้ครับได้ครับ
โอเค yes เราก็ได้เจอโน้ตนะฮะอีกอันหนึ่งแล้ว โอเค
โอเค rush
มาเลยเป้ฮะเราจะดูฮะพี่เป้นะฮะ
มาพี่
สละชีพนะครับผม
เดี๋ยวก่อนทำไมถึงสละชีพวะ ยังไม่ตายเลยนะ
อ่ะพีชีพก็ได้ครับพีชีพ ปุ้งหายไปกับน้ำครับกระดูกจมฮะ
โอ้โหน้ำมันลึกมากอะโบ๊ท
พี่เป้อย่าเพิ่งตายผมก็ช่วยขึ้นมาพี่ขึ้นมา
ดึงดึงมือพี่หน่อยดึงมือพี่หน่อย
ดึงมือตบหัวแล้วกัน
เอ้ยเจะโอ้โหไม่ไม่เอาอันนั้นอันหลังอะ
มาพี่ป่ะเดี๋ยวเราไป ดูอันที่ผมเจอเกาะกล่องกันดีกว่านะฮะ โอเคตามผมมาเลย เอฟห้าอะไรกันครับจะได้เห็น skin พี่เป้ด้วย
อื ม อื มมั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 ม
มัมมัมมัมโอเคดีนะผมไม่ขึ้นแล้ว
มัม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 
รางรถไฟเราเราถ้าเห็นทางสะดวกนี่ไงกล่องตรงนี้ครับผม นี่เบย
อืม
นี่พี่กล่องนี้ที่ผมเจอมาก็เจอ นี่แล้วก็นี่สามชิ้น แล้วก็น่าจะเป็นทองแล้วก็ไดล็อกอีกหนึ่งอัน
อืม ได้อล็อกเหรอครับไหนขออ่านหน่อยสิ
โน้ต
You need into my stronghold. I'm not allowed. Just remember what you said about things. You only asking the question, you don't know the answer. คุณต้องรีบมาที่อ่าหอคอยของฉันนะ
บ้านหลังนั้น ใช่พี่เพราะบ้านหลังนั้นผมยังจำได้ว่ามีแผ่นดิสมีเครื่องใส่มีเครื่องแผ่นเสียงให้ใส่อยู่นะฮะ
ฉันจะรออยู่แถวนั้น อ๋อ โอเคครับงั้นเรา
ครับผม
โอเคเสียงกัน
โอเคฮะเราก็จะเอ้ยจะเปิดเปิด
ผมเป็นไรบ้างครับรู้สึกว่าจะมีปัญหากับบันไดแคบๆนะฮะ
เจ็บ อ่าผมไม่ชอบบันไดลิงสักเท่าไหร่อ่ะพี่
โอเคครับเราใกล้จะถึงแล้วนะ
ผมก็อยากจะขึ้นรถไฟเหมือนเดิมแล้วครับพี่
พี่พี่ก็เริ่มรู้สึกอยากจะขึ้นรถไฟแล้วครับรู้สึกทางมันโบราณเหลือเกินนะฮะ
<laughs> โอ้ทางชันมากเหมือนเขาเพชรกูฏนะฮะ
โอเคถึงแล้วครับ
โอเค
แล้วไอ้ตรงใส่แผ่นดิสนี่ที่ไหนอะครับ
ข้างล่างพี่น่าจะเป็นข้างล่างที่ผมจำไม่ผิดนะครับ เฮ้ยบ้านหลังนู้นนะพี่เป้ใช่ป่ะแผ่นดินตรงนั้นอ่ะ โอ้โหกลับครับ น่าจะเป็นบ้านหลังนั้นนะฮะมั่วตลอดนะครับผม
มันมีที่ใส่แผ่นดิสที่อื่นนอกจากอันนั้นไหมครับ
เราต้องกลับไปดูเราต้องเออกระไดนี่ทำให้ผมเกิดปัญหามากๆมีอะไรกับกระได
พี่ไม่เห็นเลยอะ
โอเคสำรวจรอบๆบ้านอีกสักนิดหนึ่งครับพี่
เราต้องรีบไป stronghold ตรงนั้นให้ได้ครับไม่งั้น
ครับผม
quest มันจะไปต่อไม่ได้
มาลุยบินลูกพ่อ โอเคฮะสตองโฮฮะ นะฮะรอพี่เป้ฮะโอเคพี่เป้มาแล้วครับผมได้ยินเสียงเรียบร้อย
มาแล้วครับ
โอเคปะ มันต้องมีแผ่นดินที่เราใส่ในนี้แน่นอนครับพี่ confirm ฟันธง แน่นอนนะ ชาวชั้นล่างเขาบอกให้หา เราได้กุญแจมาแต่เราก็ทำอะไรไม่ได้นะครับผม
ชั้นล่างไม่มีที่ใส่แผ่นดิสนะครับ
อ้าวพี่จำได้เหรอ
นั่นนะครับ
มันต้องมี
ไม่มี
ไม่มีแล้วจะไป
อ๋ออาจจะเป็นอาจจะอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ครับลองลองส่งแผ่นดิสมาให้พี่หน่อยครับ
ไปสลับแผ่นป่ะพี่
ได้ครับเดี๋ยวต้องถือแผ่นนี้กับกุญแจครับถึงจะว้าร์ปไปอีกที่หนึ่งได้
อ๋อ เหมือนเป็นกุญแจพี่สองอย่างอะไรประมาณนั้นนะฮะ
อ่าอารมณ์ประมาณนั้นนะครับ
เสียงพี่เป้ใกล้จะหลับแล้วนะครับผม
รู้สึกงงๆอะตอนนี้กำลังใช้สมองอย่างหนักนะครับ
มึนใช่ใช่มันแบบนี้ใช้ใช้สมองมากครับผม
แต่ว่าบอกเลยว่าเจ๋งมากครับ
เจ๋งเจ๋ง
ตั้งแต่วิ่งหนีซอมบี้แล้ว
<laughs> เกือบชอมบี้ช่วยเตะนะตั้งแต่ part ที่แรก part แรกนะฮะโอเคเราก็ยังลงแบบวัยรุ่นใจร้อนครับผม เออเออไม่กลัวเจ็บครับ เฮ้อข้าคือซะข้าคือไอ้โอ้โห ลงแบบวัยรุ่นใจร้อนครับโอเคฮะถึงแล้วครับ ลงแบบวัยรุ่นใจร้อนนะฮะ สวัสดีครับพี่ เร็วไหม พร้อมบิน เออ พร้อมเฮ้ยพี่อะไรอะเฮ้ยบล็อกบล็อกหาย
งงครับ งงครับตอนนี้
แผ่นดิสพี่เป้ต้องสลับแผ่นป่ะครับ เฮ้ยพี่ข้างบนมีอะไรอีกนี่มีกระไดอยู่ข้างบนเอาโหกระไดอะไรวะ
เอรู้สึกว่าจะมีปัญหาครับ ไม่เป็นไรครับงั้นเราก็จะวาร์ปกันด้วยตัวของเราเองครับพาบอส
อ้าว วาร์ปไงพี่
เดี๋ยวพี่พาไปเองครับรอแป๊บหนึ่ง
โอ้โห บินเลยครับ
ไม่ได้ครับไม่งั้นเดี๋ยวเขาไม่ได้ดูต่อฮะไม่ได้ไม่ได้
โอเคก็คือผมไม่โกงนะฮะไม่มีใครโกงนั้นคือ
พอดีว่าวาร์ปมีปัญหาครับผม
ตาม โอ้เสียดายมากว่าไม่เป็นหาไม่ค่อยหนุกเลย
สับสวิตช์ครบแล้วด้วยประเด็นไม่ใช่เลย
ไป ไป มันไม่ได้วะ ไป
อันนี้เมื่อกี้เมื่อกี้เราเกาะที่สามใช่ไหมครับ
ครับพี่
อันนี้เราก็เกาะที่สี่แล้วไป
ไป โอ้โหมาถึงแล้วเหยียดลองกดกลับดิ
โอเคครับ
พี่กดกลับไม่ได้พี่เรือมีปัญหาหรือว่า ทางที่เขาทำมามีปัญหาไม่ใช่ที่เราทำมีปัญหาหรือว่า
เปล่าครับอันนี้ไม่เป็นปุ่ม set spawn ครับ
อ๋อ
น่าจะอย่างนั้นนะ
เหมือนว่าเขาทำเขาทำมา
วด
เฮ้ยอยู่ไหนอะพี่
โอเคตอนนี้เราก็มาอยู่เกาะที่สี่นะครับผมสองโหนะครับ
เออสตองโฮนะฮะ
อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะโบท
อะไรอะไรเฮ้ยพี่ลอง
เอ๊บ
อะไรอะไม่มีอะไรบอกเฮ้ยเอาอีกแล้วครับ
เอออะไรอ่ะอ่ะ
อะไรครับ
อ๋อน่าจะเป็นเกมหาแรมหาไอเนี่ยหาปุ่ม
อ๋อครับปุ่มปุ่ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเราอย่าเพิ่งกดนะโบทถ้าเจอเดี๋ยวเราไปดูหน้าประตูก่อนพี่ว่าประตูจะต้องปิดอยู่แหมเห็นไหม
ครับผม
อย่างที่พี่บอกเลย
ไหน
ประตูปิดอยู่
แล้วต้องมีกุญแจไขครับพี่เฮ้ย
แล้วไม่ครับเราต้องไปเปิดห้าอันเมื่อกี้โบ๊ทเกิดไปอันหนึ่งแล้วใช่ไหม
ใช่พี่ต้องหาเหรอ
ไปเรามาเรามาแข่งกันเร็ว
เฮ้ยพี่แผ่นเสียงแผ่นเสียงพี่เป้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใส่อ๋อใส่ไปก่อนใส่ไปก่อน
ต้องใส่เพื่อ ลองใส่ก่อนเลย
ปึ๊บ โอเคโบ๊ทนับหนึ่งสองสามเราวิ่งไปหาไอ้นี่กันหาโคมไฟใครหาได้เยอะกว่าชนะรอบหน้าเลี้ยงข้าวมันไก่ด้วย
โอเคพี่ หนึ่ง หา โอ้อ่ะได้หา
ไปเลยไปเลยหาหาเลยหาเลย
หาโคมไฟเลยนะพี่
ครับผม
โคมไฟที่เราทุบผ่านแรกๆใช่ไหม
ไม่ใช่ครับใช่ครับโคมไฟที่เอ้ยเจอกล่องเจอกล่องด้วยครับ
เฮ้ยเจอแล้วครับผม ผม ผมเจอแล้วครับ
แล้วพี่เก็บ
โอเคเราได้หนึ่งแต้มในการเลี้ยงข้าวมันไก่ของพี่เป้นะฮะ
เอ้ยพี่ก็ได้เหมือนกันแน
เฮ้ยพี่พี่เจอต่รงไหนอะ
พี่เจอตรงนี้ครับใกล้ๆกับใกล้ๆกับจุดเริ่ม
ผมเจอตรงบ้านอีกกล่องหนึ่งอะพี่
ไม่เป็นไรเราหากันต่อ เจอแผ่นเสียงด้วย ในกล่องนี้มีขนมปังด้วย
โอเคผมเจอหนึ่งหนึ่งแล้วครับโอเคฮะ โอเคเท่ากันแล้วครับ
เฮ้ยสุดยอด
ยังไงครับพี่เป้ต้องเลี้ยงข้าวมันไก่ผมนะฮะ
อืมแถวนี้มันไม่มีเหรอ
ติดติดกี่ดวงแล้วครับพี่
ติดสามแล้วครับ
เหลืออีกสองนะฮะโอ้โห
ครับผม กล่องกล่องเมื่อกี้นี่ของมีขนมปัง
ปริศนา
กินขนมปังก่อนพี่
โอ้ปริศนามากครับพี่
หิวจุง อืม แถวนี้นี่มันแปลกจริงๆนะ ไม่มีวี่แววของสิ่งมีชีวิตเลย
อืมใช่แล้ว
โบทเราต้องมองดีๆนะมันจะซ่อนอยู่ตามขอบขอบแมปพวกเนี้ย
ใช่พี่ แล้วตอนนี้ผมขึ้นตรงนี้ผมออกไปได้ฮะ ขออนุญาตทุบบล็อกหนึ่งนะครับผม พี่ทุบไม่ได้ ขึ้นไม่ได้ชิบหายแล้วครับ ไม่ได้ ไม่ได้ฮะปีนได้ครับไม่เป็นไรครับปีนได้แต่ออกไม่ได้ชิบหายแล้วครับ โอเคพี่ขอบคุณครับผมโอ้โหลงไปขึ้นไม่ได้แล้วบล็อกก็ทุบไม่ได้ด้วย
ตลกอะโบท
มันต้องมี
ไหนอะมันไม่มีแถวนี้เลยอะ
มันต้องมีสิครับ
ไหนดูสิ
เฮ้ย
โหวิวที่นี่สวยมากจริง
เฮ้ยโอ้โหผมต้องยอมลงไปนะฮะเพื่อเสี่ยงชีวิตเพื่อหานะฮะ ปุ่มหนึ่งนะเพื่อนำพี่เป้นะฮะผมจะได้กินข้าวมันไก่ฟรีนะครับ
ๆเฮ้ยเราเปิดกันไปกี่ปุ่มแล้วอะเมื่อกี้
ผมสองพี่ผมหนึ่งผมหนึ่งครับผม
กด นี่ ก็คนละหนึ่งเนาะเฮ้ยงั้นแปลว่ามันต้องซ่อนอยู่แถวๆต้นไม้แน่เลยครับ
เราต้องไปดูดูที่บ้านก่อนพี่เป้ ว่าน่าจะเป็นบนต้นไม้นะฮะ
สองปุ่มโหบนต้นไม้เลยเหรอ
ใช่พี่ โอเคครับผมจะขึ้นต้นไม้นะครับเสียงขึ้นต้นไม้เลย
อ๋อนี่ไงจริงๆด้วยมีอยู่บนต้นไม้อันนึงโห
เฮ้ยไม่จริงไม่จริง
โอ้โห อึ๊บเรียบร้อย
โอ้ไม่จริง
เสร็จเลย อย่าเผลออย่าเผลอไอ้เพนกวินรออยู่ อึ๊บ เดี๋ยวนะครับตอนนี้เราก็หาโคมไฟกันได้สี่โคมไฟแล้ว
ครับพี่
เหลืออีกแค่อันเดียวครับตอนนี้อ่า
ผมต้องเจอฮะไม่เจอผมซวยแน่ครับ
ไม่เจอพี่ก็อิ่มฟรีหนึ่งมือครับ
โอ้ ตายแล้วครับ
ไอชา
หืม
เดี๋ยวกันนะครับ
เอียงคอดูครับ เอียงคอดูฮะ มันต้องมีครับผม
พี่ว่ามันต้องอยู่บนต้นไม้แน่เลยครับ ต้องกระโดดขึ้นไปด้วยพี่ว่านะ ไม่มีไง
ตอนนี้ผมเป็นทาซานแล้วนะฮะ ทาซานอูจะปะอูจิกะปุกอีกะจะปะตะปะตุปะตะตะ
อาเซเว่นยา
เฮ้ยมันต้องมีนะฮะตรงนี้ ไหนแผ่นดิน ใส่ ไม่ติดไม่เกี่ยวแผ่นดินแล้วครับ
เฮ้ยมันต้องมีอีกอันหนึ่งสิครับแถวเนี้ย อุ้ยเกับตกโอ้โห
โอ้โห ไปซ่อนบนต้นไม้ได้
โหเสียวเสียว
ได้เนียนมากครับพี่
อีกแค่อันเดียวครับโบท โอ้คนทำแบบนี้นี่ set command เก่งมากเลยนะเก่ง่แบบเก่งสุดๆเลยฮะ
ใช โอ้โหแล้วก็หากันแบบ ตาเหลือกฮะ
วิ่งวิ่งวิ่งสวนกันสามรอบ <laughs> ยังหาไม่เจอเลย
คือคือ โอ้โหมืดจริงๆ
วิ่งสวนกันสามรอบแล้วครับตอนเนี้ย
ว่า ผมต้องเจอ
อันสุดท้ายพี่ว่ามันจะน่าจะอยู่ในที่ที่ ที่ที่ควายควายแบบอ๋อไม่งอยู่ตรงนี้นี่เองอะไรเงี้ย
โอ้
เชื่อพี่ปะ
เชื่อพี่
เชื่อพี่เป้า น่าจะต้นนี้มั้งนี่ไงเจอแล้วครับบนมากดอ่ะ
โอ้ไม่โอ้ย
ข้างหลังข้างหลัง stronghold วิ่งมาเร็ว
โอ้ ไหนครับพี่
ข้างหลัง stronghold ครับ
โอเคพี่พี่เจอตรงไหนวะ ตรงไหนวะ อยู่ตรงตรงบ้านเนาะพี่
ครับครับ stronghold วิ่งมาข้างหลังเลยครับอ้อมมา ที่ยืนรออยู่
ข้างหลังสตองโฮ
นี่ไงเห็นชื่อเห็นแล้วเห็นชื่อแล้วเลี้ยวเลี้ยวซ้ายมาครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายโอเค
ตรงไหนเอ่ย
มานี่มานี่ยืนมาอยู่ตรงนี้มองพื้นมองพื้น กด เอฟ แปดกด เอฟ แปด แล้วมองขึ้นไปช้าๆ
เอฟ แปด โอ้โหเฮ้ย เรียบร้อยครับไปแล้วครับ ผมได้กดครับผมได้ เสมอครับเรียบร้อยครับพี่เป้เลี้ยงเหมือนเดิมครับ
<laughs> โอเคครับ
เรียบร้อยอะ พี่เป้เจอพี่เป้
มีเสียงแปลกๆมาจาก มีเสียงแปลกๆมาจากไอ อะไรนะมีเสียงแปลกๆมาจากหอคอยนั้น
ไหน
ประตูเปิดแล้ว
yes โอ้เฮ้ยคือเป็นกับดัก
ระวังตัวด้วยโบอสหยิบดาบขึ้นมาหยิบดาบขึ้นมา
เฮ้ยพี่พี่พี่มึง ต้อง ต้องระวังนะพี่ไปหนึ่งพี่ไปหนึ่งผมขอธนูแล้วกันผมเฮ้ยธนูไม่มีนี่หว่าลืมไป เอาเฮ้ยเอาแล้วครับ เอาแล้วฮะ
ระวังตัวด้วยนะ
ขึ้น พี่เป้ขึ้นก่อนเลยครับผมดูพี่เป้เก่ง
ขึ้นเป็นปลาแซลมอนเลยตอนนี้ ว่ายทวนกระแสน้ำนี่แน่เปิดประตูขึ้นมาอึ๊บ มีกล่องครับ
เฮ้ยดูครับโอ้ยแต้มเต็มเลยทองครับพี่
โอ้โหโบ๊ทนี่เรามาหาสมบัติกันชัดๆอะ
ใช่โอ้โหนี่คือแบบว่า
กลับไปนี่รวยเลยอะ
ใช่มันคือสมบัติของเรานะได้กุญแจหนึ่งอันโอเครู้สึกว่า
มันคือสมบัติของเราแต่โบ๊ทเก็บไปหมดแล้วครับ
ใช่พี่เดี๋ยวเราแบ่งกันตอนท้ายพี่
โอเค
โอ้มันมากครับมันมากฮะก็เดี๋ย้ว
โอ
part ที่สอง ก็เท่านี้เนาะเดี๋ยวเราไปต่อที่ part ที่สามเนี้ยกับ map
เมื่อกี้กี่นาทีเองอะครับ
โอ้ยี่สิบนาทีเท่ากันหมดเลยพี่ยี่สิบห้านาทียังอันแรก
โอเคเดี๋ยวไปต่อที่สามเนาะ
อ๋อช่วยกดไลค์ครับ subscribe นะผมบดคุงกับไอเพนกวินขอลาไปที่ part ที่สองเท่านี้ฮะเดี๋ยวเราไปต่อที่ part ที่สามไปเลยครับผมช่วยกดไลค์ครับ subscribe ด้วยนะครับผมโอเคฮะบ๊ายบาย